ครับสวัสดีพี่น้องครับรับชมกันอีกคลิปหนึ่งครับช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาว แมนพี่น้อง อาทิตย์ก่อนเรามาดู น้ำถึงตรงนี้ครับ
หมดแล้วรอบสุดท้าย
มาวันนี้ ดูครับ น้ำลงไปเยอะเลย ป๊าดคือบกเร็วแต่ว่า น้ำทำไมลงเร็วจัง โอ้ โอ้น้ำลงเยอะครับ ลดลงประมาณ สามเมตรครับผมน้ำนะ ลงครับ นี่ครับจากตรงนี้ครับลงไปนะครับ ลงไปดูจาก ตรงขอบตะขอบฝั่งเลยครับ โอ้ลงเยอะครับลงเยอะ เรือได้อยู่ตรงนี้ครับมารอบรอบนั้นครับได้อยู่ตรงนี้ อ่ะดูครับมีแต่รถ น้ำมันเลยครับผม อืม รถน้ำมันเลย โอ้ ชอบเบรกครับชอบเบรก อ่ะ รอบสุดท้ายแล้วไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
อืม เอา ผมผมเห็นแต่ไปขามาไม่เห็นมาเลยครับไม่เห็นมีเลย
มันเป็นนโยบายครับไทยมีหน้าที่เอาไปส่งครับ
อ๋อเหรอ
ขากลับลาวก็เอามาส่งแบ่งคนละครึ่งทาง
แล้ว ข้ามตรงไหนครับทีนี้เวลากลับ เวลา
เขาก็ ก็ตีเปล่ากลับมาเลย
เหรอ
ครับ
โอ้ ก็ผมไม่เห็นผมไม่เห็นรถรถเปล่าวิ่งขึ้นตรงนี้เลย
อ๋อวันนี้วันจันทร์ไม่มีรถเพราะเสาร์อาทิตย์มันไม่มีออกไง
อ๋อ
มันก็เลยไม่มีมา
ต้องมันเป็นวันอยู่ใช่ไหมครับผม
ใช่จะต้องมาวันอังคารครับจะเห็นรถเปล่ากลับครับ
วัน อ๋อวันวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ประมาณเก้าโมงครับจะเห็น
อ๋อจะมีจะมีรถเปล่ากลับมาจากทางโน้น
ใช่
อืม ไม่รู้เลยนะเนี่ย ว่ามัน <laughs> ไม่มีของที่มาจากทางโน้นเลยเหรอครับ
ไม่มีไม่มี
อืม
ไม่งั้นพี่ก็ต้องมา เดือนพฤศจิกา
พฤศจิกา
รถมันเข้าเป็นร้อยครับ
โอ้จะมีพวก
รถมันรถข้าวโพดครับ
มีรถของเกษตรใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
อันนั้นอาจจะเห็นทั้งวันเลยทีนี้
ครับ แสดงว่าแพแพอันนี้เราจะได้ใช้ไปอีกนานไหมพี่
ก็จนกว่าสะพานจะ
จนกว่าจะสะพานจะเสร็จ อืม สะพานก็ยังไม่ครึ่งเลยเนาะ
ใช่
ตั้งเสา จะตั้งเสา
น่าจะติดโควิดครับ
ยังไม่ตั้ง เออ เอา
รอบนี้
รอบนี้จะไปกี่พ่วงครับ
หลุดของมันแล้ว
อ่าคันสุดท้ายแล้วครับของวันนี้ครับ โอ้โหโห
มันไข่จังไดมันสิหมดรถ
ฮะ
ยังอีกหลายพ่วงอยู่ได้อยู่
น้ำลงไปเยอะครับ
อีกหลายพ่วงเป็นยัดไปหมดเลยแหละ
พอเจ็ดเจ็ดลำครับ
อ๋อ ไปทีละเจ็ดพ่วง
ลำนี้ใส่ได้เจ็ดปกติใส่แปดครับ
อ๋อ แสดงว่าแต่ละลำนี่มันความจุไม่เท่ากันใช่ไหมครับ
อันนี้ใส่ห้า
อืม เอ้า คือไปแล้ว ตั้งลำใหม่ก่อนบ่
มันสูง
วันนี้วันจันทร์ครับผมเข้าใจแล้ว อ่าแสดงว่ารถรถที่ไปส่งเนี่ยจะต้องไปนอนพักที่โน่นอีก นะครับ วันจันทร์นี่ก็คือเป็นวันที่ไปอย่างเดียวครับ วันอังคารถึงจะมีรถข้ามมา อังคาร อังคารพุธ พฤหัสก็จะมีข้ามข้ามมาข้าม ข้ามไปข้ามมาตลอดครับ
ถอยมาถอยมาดาว
ยกเว้นวันจันทร์อย่างเดียว วันจันทร์จะมีเฉพาะขาไป เพราะว่าหยุดวันอาทิตย์ วันเสาร์หยุดไหมพี่ วันเสาร์ไม่หยุดหยุดเฉพาะวันอาทิตย์อย่างเดียว
ไม่เสาร์อาทิตย์ก็ไม่หยุดครับถ้ามีงานออกครับ
อ๋อเหรอ
ถ้าจอดแล้วไม่มีรถมาก็หยุด
ครับ เพราะว่าเขาก็ทำงานเขาก็หยุดวันอาทิตย์เหมือนกันเนาะ
ส่วนใหญ่เสียเรื่องเวลาเสาร์
พนักงาน อืม
ด่านไม่มีวันหยุดครับ
ครับ เอา เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวผมจะไปติดต่อสอบถามดูนะครับเห็นพี่น้อง เพื่อนๆ เอฟ ซี อยากให้ผมไป นั่งอยู่บนเรือ <laughs> ข้ามไป <laughs> ผมสอบถามดูแล้วครับต้องไปติดต่อที่ตม.ครับ อืมจะข้ามไปแต่ว่าเราก็ไม่ได้ ไม่ได้ข้ามไปที่โน่นนะเราแค่ไปแล้วก็กลับมานะครับไปก็กลับมากับแพ เดี๋ยวลองไปสอบถามดูครับว่า เป็นไงครับกติกายังไง อ๋อเอาน้ำมันขึ้นครับน้ำมัน น่าจะเอาไปใส่เรือครับ โอ้ลงมาถ่ายมุมนี้เลยครับข้างล่างเลย สแกนเนียครับ กับ เอส เจ็ดร้อย ขึ้นไปแล้วสามพ่วงครับ มันบอกว่าจะใส่เจ็ดนะครับเจ็ดพ่วง กลางเลยครับ ลำนี้บอกขึ้นกลางครับ ว้า เบรกเจ็ดร้อยครับ ส่วนใหญ่จะเป็น เอส เจ็ดร้อย กับ สแกเนียครับ วอลโว่ครับ ที่ขึ้นเรือนี้ครับผม รถน้ำมันล้วนๆเลยครับ ลำนี้ มาทันลำสุดท้ายพอดีครับของวัน วันจันทร์ครับ
ไหวไหม
ฮะ
มา ขาไป คันละพันแปด
ฮะ
ค่ะคนเหมาเป็นคันคันละพันแปด
โอ้ ถามแล้วบ่
ขากลับขากลับพันสามมาสั่น
อืม
ตกสามพันกว่าบาท
ไปไปนี่พันแปด
จ้ะเหมาคันเลย
อืม
คนเพิ่นอยากรู้นะ
เออเออ
ข้อยก็ถามเพิ่นนี่ล่ะ
ครับ
เพิ่น
<chuckles>
ขับเรือผู้เพิ่นนั่นรับสาย
ไปเจแว่นไปถามมาครับผม ไปนี่ ไปพันแปดครับ รถเปล่า น่าจะพันสามนะครับ
ตีกลับพันสาม
อืม
ข้อยก็บ่แน่ใจหรอกเพิ่นก็ตอบเพิ่นก็อยู่นี่เนาะ <laughs> ตอบมาจั่งซั้นเหมาคันเลย เอาไปนี่บ่ทันถึงแพ
ฮะ ไปเนี่ย
ไปลงมื้ออื่น
ไปอยู่พุ่น
แม่นเพิ่นว่ามันบ่มีรถกลับมาเพิ่นเลยบ่ทันลง
เอาหมายความว่า
จะลงมื้ออื่น
เอารถไว้เทิงแพเนี่ย
ค่ะ แม่น
ข้ามไปพุ่นแล้วเอารถคาไว้เทิงแพ
แม่น
อื
ไปลำอยู่เทิงแพ
ม เอา
เพิ่นว่าบ่ทันได้เอาลงมื้อนี้มันบ่มีรถกลับมา
อืม หมายถึงแพนี่บ่ทันมีรถกลับมา
ก็เลยสิลงมื้ออื่น
ไปแล้วห้าครับ หก หกลำนี้ครับ หลีกกันบ่พ้นตัวนั้น ทามันอยู่ตรงไหนพี่ทางคุณ ซื้อนี่ป่ะ
งานขณะที่เห็นเรือเขียวเทียบ
อืม อ๋อ มันจะต้องล่องล่องล่องไปก่อนใช่ไหมครับ ล่องไปยืนอยู่โน้นก่อนใช่ไหมยังไม่ลงใช่ไหมวันนี้ อืม
ยัดใส่กัน
เอา คันนี้เป็นรถ
เล่นไป
ไม่ใช่รถน้ำมันครับ
ไอ้สาวได้มาคนแรกคนละครึ่ง
อันนี้เป็นวอลโว่
คันสุดท้ายแล้ว ลงไปนำกันหมดเลย จัดระเบียบ
คันนี้ก็ได้ถอยขึ้น
คันนี้ขึ้นก่อน
หกล้อครับคันนี้น่าจะปิดท้ายครับ
ยาวขึ้นก่อน
อยู่ข้างบนแล้วหกครับ เจ็ดแปดนะ เต็มพิกัดความจุ
เพราะว่าช่วง เดือนพฤศจิ
พ่วงหนึ่งก็ตีไปเลยครับห้าห้าสิบตัน ห้าสิบตันครับ น้ำหนักรวม สองพ่วงก็ร้อยครับตรงนั้นก็สามร้อยแล้วครับนั่น เอาจัดการยังไงครับพี่น้องมันยังค่อยสิหลีกกันพ้นคันนี้
บ่ได้ถอยลง
เบิดพอดีป่ะ
หมดพอดี
เบิดพอดี
คันสุดท้ายแล้วบ่หมดก็ได้ขี่มื้ออื่น
ต้องต้องต้องใส่ไปอันเบิดนะ
ถ้าเด้อเบิดก็ได้ถ้าขี่มื้ออื่น
ต้องยับเอากันให้มันเบิดครับ โอ้ฟรีอะ เนี่ยผมเห็นคลิปต่างชาติเนาะ เวลาเรือมันขึ้นอย่างนี้ครับแล้วรถมัน โอ้ฟรีครับฟรี <laughs> ฟรี สแกนเนียนะเนี่ยคันนี้ โอ้สาดน้ำใส่ครับ <laughs> โอ้น่าจะเป็นน้ำมันมันครับผมน้ำมันมันมัน มันหกใส่ตรงนั้นนะครับ มันก็เลยลื่นนะครับ ก็เลยสาดน้ำล้างครับ เอาดูครับ ขึ้นได้ไหมครับ ไปแบบแรงๆครับแบบนี้ผ่านครับ เออ ไปได้ครับ เอาที่เหลืออีกสองลำครับ อีกสองคันครับผม อีกสองพ่วงจะใส่ยังไงครับวอลโว่กับ เนี่ย อีซูซูนี่ครับ ฮะ เอาว่าไปดอก <laughs> เอา สั่งการแล้วครับผมบอกว่า เข้ากลางหรือเปล่าคันนี้ พูดโอ้โห ขยับครับขยับ เอา อันนี้ก็จะไป รถเศรษฐีลาวครับ
สิกลับประเทศเพิ่น
อ่า
เที่ยวสุดท้ายแล้ว
อ๋อขยับ พ้นบ่ ถ้าเป็นบ้านเราก็จะเป็น Fortuner นะ ตัวนี้ครับ แต่ที่บ้านเราไม่เห็นมีขายนะ ตัวนี้เนี่ย เออ ส่ำนี้ก็ได้แล้วครับ ไปครับ ลำสุดท้าย ปิดท้ายรายการ ไปไงเนี่ย โอ้ ขยับเอากันได้เบิดคือเก่า <laughs> เออ โอ้ นะ โอ้ แปด แปดคันครับผม แปดพ่วง กับรถกระบะอีกสองคันนะครับ ไปครับเต็มแล้วครับ